ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับ มาเด้อกับบ้านเขียวฟาร์มครับ มื้อนี้มีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกอะถือว่ามีแต่แม่ลูกเทพๆนะครับเนาะ โดยเฉพาะสายดำนี่มาหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ มีงัวท้อง งัวแม่ลูก งัวสาว งัวอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเนาะ อยากได้บราห์มัน แบงกัส บีฟมาสเตอร์นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีให้นะครับเนาะ นี่แต่สิถ่ายเบิ่งมุมกว้างๆให้ก่อน งัวหลายอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ทางพี้ก็มีอีก พิกัดอยู่ที่บ้านนาข่า ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับผม ผู้ใดหางัวเลี้ยงกะมาเลือกมาชมเอาเนาะ เดี๋ยวจังคอยทยอยกันไปเบิ่งกันทีละชุดเด้อครับพี่น้อง ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Boonchoo Channel แน่นะครับเนาะ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ก่อนอื่นกะสิไปทักทายกับทีมงานบ้านเขียวฟาร์มครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC Boonchoo Channel ครับ พี่น้อง FC บ้านเขียวครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งที่เด็ดครับ มีแต่ที่เด็ด มีโปรตั้งแต่ตัวแรกไปเลยครับมื้อนี้
โอ้
บ่ว่าสิเป็นแม่ลูกครับ แม่ท้อง แม่สาวสวยๆครับ แล้วก็เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ครับ ในเรื่องของการรับประกันกับสุดยอดครับ สำหรับบ้านเขียวฟาร์มเฮาครับ มื้อนี้ก็นำมาฝากพี่ต่อน้องคือเก่าครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับ พี่น้องที่สนใจนะครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ 064-849-2912 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 098-408-9388 นะครับ
ครับผม
สำหรับเรื่องการรับประกันนะครับ ทางฟาร์มเฮากะรับประกันสากลครับ บ่ว่าสิเป็นดูกข้าง หางดอก ขาถกขาถอน สะบือตุ่นนะครับ เรื่องของมดลูกภายในนะครับ เฮารับประกัน 1 เดือนนะครับ สำหรับงัวท้องเฮาสิตรวจอัลตราซาวด์ก่อนนะครับ มีคลิปให้พี่น้องนำครับ พี่น้องมั่นใจได้ การไปส่งก็มีใบรับประกันให้นะครับ แล้วก็เรื่องของนมติ่งทางฟาร์มเฮาบ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับ อันนี้คือในส่วนของการรับประกันครับ
ครับ
น้องแซกมีฝาก
ครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สนับสนุนไอ้บ้านเขียวฟาร์มนะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะครับผม กะบ่มีหยังหลายครับ ฝากเรื่องขุม
ครับ
เออ อีหลา
มื้อนี้มีขุมมาฝากเลยค่ะ
หนูน้อยหมวกแดง มา เออ นี่นะครับเด้อ
เส้นละ 550 บาทเหมือนเดิมค่ะ รวมส่ง
ครับผม
มีเก็บปลายทางค่ะ
ครับผม
ฟรีนะคะ บริการเก็บปลายทางฟรีค่ะ 550
นี่นะครับ เพื่ออยากได้ขุมได้เมากะได้นะครับ เอา ได้รายละเอียดกันไปหลายๆอย่าง กะไปเบิ่งงัวตัวแรกกันครับ
ครับผม
เห็นบอกว่าจะเอาแบบโปร
เปิดหัวจัดโปรชุดแรกเลยครับ
เอาตั้งแต่เบอร์แรกชุดแรกฮอดเบอร์สุดท้ายนะครับพี่น้อง เอาเป็นเบอร์ 1 นะครับเนาะ
เบอร์ 1 นะครับ
อยู่ไส ชุดนี้บ่
นี่ครับ
ชุดนี้เอาไว้สุดท้าย
โอ้ ชุดนี้ที่เด็ดนะครับ
ชุดนี้ที่เด็ดครับ พี่น้อง นี่
ตัวแม่หมดเป็นบ่นี่ ห้าตัว แม่สี่ผู้หนึ่งห้าตัว
ครับ
อ่ะ สิพาเบิ่งเบอร์ 1 ทางนี้นะครับ ก็สิเริ่มจากวัว
เป็นแม่สาวน้อยครับ
เป็นแม่สาวน้อย
เปิดหัวเลยครับนี่
น้องจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้ 6 เดือนนะครับ
6 เดือน ส่วนสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูงอยู่กับ 110 บวกนี่แหละครับ
เออ นี่นะครับเด้อ เอา ปอปานสันเปิดมาเท่าไหร่ครับ
เปิดไปที่ 95,000 บาทครับ ออกค่ารถเองครับพี่น้อง โอ้ย มันเอา 9,000
95,000 ลดได้เกือบหมื่น
95,000 ลดได้เกือบ
เกือบลดได้เกือบหมื่น
แม่นครับ
เออ หม่องเอาสิบ่ถึงหมื่นซ้ำนะครับพี่น้อง
บ่ถึงหมื่นครับ
เออ หม่องเอาบ่ถึงหมื่นนะพี่น้องเด้อ
9,500 บาทพี่น้อง ออก
เป็นอันนี้โปรเบอร์แรกนะครับพี่น้อง ทีมงานกับหัวกันอยู่ เออ บ่ตัดต่อดอก เอาไปที่ละ 9,500 นะครับพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องได้หัวซื่อๆ ดอกพี่น้อง
พอได้หัวครับพี่น้อง เออ ผู้ใดลดได้เกือบแสน เอาตัวนี้พี่น้อง เออ ต่อลงไปบัดนี้ นี่ อยากจะได้ก็มาเอานะครับ กะหนังหนาดีอยู่ หนาเลี้ยงอยู่พี่น้องครับ ตัวแรกนะครับ
แม่นครับ
เออ
หนังดีเลยครับ
นี่
พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงครับ ส่ำนี้แหละครับ กินหญ้ากินเฟียงเป็นแล้วครับ
แม่นครับ อ่ะ เกษตรกรจับต้องได้เลยล่ะครับผม งัวสาวนี่มีหลายเด้อครับเด้อ
มีหลายครับ
ผู้ใดอยากได้แบ่งกัดกะมีให้หลายโตอยู่สายดำนะครับเนาะ ตอนนี้หายห่วงนะครับ บอกไปต้นคลิปแล้ว
ถ้าตัวใดมีตำหนิทางฟาร์มเฮาสิบอกนะครับ
ครับผม อันไหนมีตำหนิสิบอก สิบ่กล่าวถึงนะครับเด้อ นะครับ อ่ะ ตัวแรกเบอร์ที่ 2 สิพาไปเบิ่ง ตัวนี้ก็เป็นงัวกัดนะครับ
แม่นครับ เนาะ งัวกัดครับ
แต่ว่าสีออกสีบักตาลนี่เด้อครับพี่น้อง
แม่น ออกสีตาลสุกครับพี่น้อง
ตัวใหญ่แล้วเป็นงัวสาว น้องจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้ 11 เดือนครับ
11 เดือน สูงกัน 130 หรือมั้งเนาะ
สูงกับ 125 บวกครับ
25 บวกๆ นะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ เบอร์ 2 นี่จัดไปเท่าไหร่ครับ
จัดไปที่ 15,500 บาทครับ
15,500 ราคานี่ต่อได้อีกบ่ครับ
ต่อได้อีกครับ ราคาที่เปิดไว้ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ
ต่อได้อีกนะครับเนาะ ตัวนี้สีบักตาลเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่
เป็นงัวสาวนะครับ
เป็นงัวสาวนะครับเนาะ อ่ะ เป็นงัวกัดกับ
ผู้ใดหาไปเลี้ยงหรือว่าไป
หน้าผากขาวนิดหน่อยก็เป็นสายพันธุ์ของเพิ่นนะครับพี่น้อง เอา ตัวนี้ 15,500 ตัวจริงนี่ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่ะ บดดีพร้อมนะครับเนาะ นี่
แข้งขาดีครับ
ขาบ่ถกบ่ถอน แข้ง
น้ำรางมีนะครับ น้ำรางมี
น้ำไต้น้ำรางมี ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กับมาเอานะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งคู่กันนะครับ กับเบอร์ 3 ต่อไปนี่ อ่ะ ตัวนี้ดำแมงเงาเลยเด้อพี่น้อง ดำพื้นแดงๆ นะครับ ตัวนี้นี่สูง 130 เลยมั้งตัวนี้เนาะ
เบียด 130 นะครับ
ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง น้องเขาจักเดือนล่ะครับ
ตัวนี้ 11 เดือนคือกันครับ
11 เดือนนะครับพี่น้องครับ ไอ้เบิ่งเอา ผู้ใดอยากยกคู่นี้ไปก็ได้ ตัวนั้น 15,500 ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่ 15,500 บาทคือกันครับ
15,500 คือกันนะครับเด้อ ยกคู่นี้ไปได้นะครับเนาะ ต่อเอาอีกพี่น้องครับ นี่ คู่งัวกัดนะครับพี่น้อง
ถ้าพี่น้องสนใจคู่นี้นะครับ
เออ
จัดโปรไปเลยครับ
ครับผม
จัดโปรพิเศษไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ครับ ออกค่ารถเองครับ ถ้ายกคู่นะครับ 29,000 บาทครับ
29,000 พี่น้อง คู่นี้นะครับเด้อ อ่ะ นี่นะครับเนาะ
แม่สาวสวยๆ เลยครับ
แม่สาวงามๆ นี่ครับพี่น้อง นี่ ถ้าตัวนี้ก็สิ เดี๋ยวเด้อผม หางก็สิขาวจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับนะ อ่ะ เลือกเอา 29,000 ถ้ายกคู่นะครับเด้อ ถ้าแยกกับตัวละ 15,500 พี่น้องครับ อ่ะ ขาทกขาถอนนี่หายห่วงครับผม นี่นะครับ
แต่งัวหมู่นี้มันจะสอดนะครับ หางจะสอด หัวจะสอดนะครับพี่น้อง เพราะมันเป็นสายพันธุ์ของมัน
บางทีอาจจะติดงัวเล่มาจังซี่นะครับ สายพันธุ์ต้นตอต้นเก่าเขานะครับเนาะ อ่ะ นี่ก็สิมีจุดมีลายเป็นธรรมดาครับผม อ่ะ สามเบอร์ละพี่น้อง เบอร์ที่ 4 ครับบัดนี้
เบอร์ที่ 4 นะครับ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์ครับ
อนาคตพ่อพันธุ์ อันนี้มาแข่นคือเจ้าของงัว
แม่น แข่นเจ้าของเลยครับ คือบ่าวปานสันเลยครับ
แข่นตันๆ นะครับ
ตันๆ คือกันแหละครับ
ผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์หนังหนากะตัวนี้ได้อยู่เด้อครับเด้อ
อันนี้ลูกชายสติงเล่วันนี้ครับ
ลูกสติงเล่ เดี๋ยวเด้อผมย่างไปทางนี้กัน ครับผม พี่น้องจะได้เห็นชัดๆ อ่ะ ลูกของสติงเล่นะครับเนาะ แข่นดี น้องจักเดือนละครับ
น้องได้ 6-7 เดือนแล้วครับ 6 เข้า 7 เดือนแล้วนะครับ
7 เดือนนะครับ สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 120 บวกนะครับ
120 กว่านะครับ
แข้งขาใหญ่ๆ น้ำรางเลิกๆ ครับ
ครับ ตัวนี้ปอปานสันเปิดไว้เท่าไหร่
ตัวนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ 16,000 บาทครับ
อ่ะ 16,000 ได้พี่น้องครับ เอาผู้ใดหาไอ้อนาคตพ่อพันธุ์ที่งบหมื่นกว่านะครับเนาะ
แม่นครับ
มีให้นะครับ นี่ ก็จะได้ใส่นะๆ ตันๆ ใส่ 120 กว่านะครับเนาะ ในความหนาความลึก
แม่นครับ แข้งขาใหญ่ครับ น้ำราง
แข้งขาดำ
ไต่หลายครับ
พวงหางดำปึดนะครับเนาะ นี่
หัวกำลังตั้งพี่น้อง
เออ ไข่สองใบดำนะครับเนาะ นี่ถ่ายเบิ่งเอาแผ่นหลัง เบิ่งให้ครบทุกมุมนะครับเด้อ ผู้ใดเบิ่งบ่ทันชัดก็เลื่อนเบิ่งไปเบิ่งมาเอานะครับเนาะ นี่ อ่ะ นี่ละ
หนังหนาๆ ครับ
หนังหนาๆ เบอร์ 4 ต่อไปเบอร์ 5 ทั้งหนาทั้งแดงบัดนี้พี่น้อง
เบอร์ 5 นี่เป็นอนาคตพ่อพันธุ์คือกันครับ อนาคต ผู้หล่อๆ ทั้งหนาทั้งแดงครับ แขนตันๆ พี่น้อง
หนาแดง
เป็นลูกชาย KF68 นี่ครับ
ลูก 68 น้องจักเดือนล่ะครับ
8 เดือนครับตัวนี้
68 8 เดือน สูง
แม่นครับ สูง 120 บวกคือกันครับ
120 กว่านะครับ ไข่สองนะครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เบิ่งความสมส่วนนะครับ นี่เบิ่งเอาน้ำไตน้ำหลังหนาๆ เลยล่ะ
ออกตั้งหลังตรงน้ำรางเลยครับ
ตั้ง
แข้งขาใหญ่พี่น้อง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดที่ 17,000 บาทครับ
ตัวนี้ 17,000 เด้อพี่น้องครับ สีจริงๆ นี่สีแดงดีดีเด้อครับพี่น้อง อ่ะ สีแดงสวยๆ เลยนี่นะครับ เบิ่งหน้าตานะครับเนาะ หน้าตาแข้งขาดำแล้วก็แผ่นหลังเปๆ นี่แหละครับผม เอา 17,000 ต่ออีกพี่น้องครับ มีให้หลายตัวนะครับเนาะ
เบอร์ 4 กับเบอร์ 5 จัดโปรครับ
อ่ะ เบอร์ 4 เบอร์ 5 16 กับ 17 นะครับ
ถ้าพี่น้องนะครับ
ยกคู่
ยกคู่นะครับ จัดโปรพิเศษนะครับ
ครับผม
จัดพี่น้องออกค่ารถเองครับ 31,000 บาทครับ
31,000 นะครับพี่น้องครับ ถืกตัวละ 15,500
แม่นครับ
พี่น้อง อ่ะ
ถ้ายกคู่เด้อพี่น้อง
ถ้ายกคู่เด้อครับพี่น้องเด้อ คู่นี่ อ้าว นี่ผู้ใดหาอยู่ มีพ่อพันธุ์หลายตัวเด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้สิพาเบิ่งสองตัวนี่ก็ที่เด็ดเลยนะครับ
แม่นครับ
ต่อไป
เป็นเบอร์ 6 ครับ
6 นะครับ เบอร์นี่ อ่ะ เบอร์ 6 นะครับเด้อ ป้ายเพิ่นนี่ เบอร์ 6 นอกตั้งโจโก้สวยสมุทเด็ดเลยครับตัวนี้ ตัวจริงๆ นี่
แม่นครับ ตัวเง่านะครับ ลำตัวเง่า
น้องจักเดือนละครับ
ตัวนี้ 7 เดือนครับ
ลูกของพ่อ
ลูกของ KF31 ครับ
ลูก 31 7 เดือนนะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้ย่างเด็ดนะครับ สูงกับประมาณ 120
แม่นครับ 120 บวก
บวกนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ 17,000 บาทครับ
17,000นะครับพี่น้อง สีจริงๆนี่สวยนะครับ แต่ว่ามุมนี้มันอาจสิเหลี่ยมเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
เพราะว่าถ่ายตอนนี้วันที่หยังวะ
มื้อนี้วันที่ 14 ครับ
วันนี้หยังเหรอ วันพฤหัส เอ้ย
วันอาทิตย์
อาทิตย์นะครับพี่น้อง
วันอาทิตย์
นี่แดดมันเที่ยงนะครับพี่น้องครับ อาจจะเป็นเหลี่ยมๆ แต่ว่างามคักตัวนี้ องศาลึงสวยไข่สองนะครับเนาะ
แม่นครับ
สีนี่เบื้องข้างเดียวแล้วเลยพี่น้องครับ เบื้องเก่าหางกกหางนะครับเนาะ นี่
น้ำไต้น้ำล่างหลายพี่น้อง
<coughs> นี่เด้อครับพี่น้อง เอา บัดนี้ตัวนี้ห้างเด็ดคักบัดนี้พี่น้อง
เบอร์ 7 แห่งเด็ดครับพี่น้อง
เบอร์ 7 เด็ดสุดๆตัวนี้นะครับเนาะ ทรงคือกันในคู่นี่
แม่นครับ แดงจึ่งขึ่งหมดเลย
แดงหนาย่นเบื้องหนังข้อเอาพี่น้องครับ นี่ ตัวนี้ลูกพ่อใดจักเดือนแล้วครับ
ลูกของ KF31 ครับ
ลูก KF31
ได้ 9 เดือนครับ
ได้ 9 เดือนนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งกล้ามแข้งขากล้ามท้ายนะครับ 9 เดือน สูง 120 กว่าไปหลายเท่านั้นพี่น้อง
แม่นครับ
น่าจะ
125 บวกกว่านี้ครับ
125 โดยประมาณนะครับพี่น้องได้นะครับ นี่ หนังหนาๆแดงดีนะครับ อ้าว ตัวนี้จัดไปครับเบอร์ 7 นี่
ตัวนี้นะครับ เปิดอยู่ 23,000 บาทครับ
อ่ะ 23,000 คู่นี่ผู้ใดมักทรงหนาๆแล้วก็สวยๆเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้ นี่เนาะ นี่เบิ่งมุมกว้างๆนะครับ
หนังหนาๆครับพี่น้อง
เบิ่งหนังหนาๆ
ตั้งๆครับ
เบิ่งทางหน้านะครับพี่น้อง อ่ะ นี่ เบิ่งหน้าตา อ่ะ นี่แข้งขาเหยียดดีบ่ดี
ผู้ใดหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับ มีให้เลือกหลายตัวครับ
มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ
ราคาเปิดไว้ต่อรองได้นะครับ
เปิดไว้ต่อรองได้ทุกตัว อ่ะ นะครับเนาะ นี่เด้อ นี่ อ่ะ เบิ่งใส่สมุด อ่ะ เบิ่งซาๆไป ตอนนี้บ่มี เบอร์ 8 ครับอันนี้
ต่อไปเป็นเบอร์ 8 ของหมวดแม่สาวนะครับ
อันนี้งัวสาวโล้นธรรมชาติน่าจะใส่ผสมหรือผสมแล้วบุตัวนี้
ตัวนี้ยังทันได้ผสมนะครับ
ยังทันผสม
14 15 เดือนนะครับ
14 15 เดือน สูงเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูง 140 บวกคนนี้
140 กว่านะครับเด้อ
แม่นครับ
เป็นโล้นธรรมชาติแล้วก็โบดนะครับเนาะ
โบดดีครับ
ตัวใหญ่ผู้ใดหาแบบนี้อยู่กะ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดที่ 22,000 บาทครับ
22,000 อ่ะ งัวสาวก็ถือว่าก็เอาไปกันมันขึ้นก็ใส่ได้โลดพี่น้องครับ 22,000 นะครับเนาะ นี่เด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งหน้ากัน
เครื่องโบดครับ นี่ น้ำรางเลิกๆครับ
โบดนะครับเนาะ ตัวใหญ่นี่ครับ สูง 143 จังกันจะได้เด้อครับเด้อ โดยประมาณ
แม่นครับ
40 บวกก็ตีนต่ำให้
40 บวกๆเลยครับ
นี่นะครับ นี่เป็นเครื่องโบดนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ วันนี้สิพามาเบิ่งแดงใหญ่ครับ ใส่ 150 ตัวนี้ อ่ะ
ตัวนี้เบอร์ 9 นะครับ
เบอร์ที่ 9 นะครับเนาะ แม่นครับ แดงคักๆเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้
พี่น้องเบิ่งเม็ดสี
แดงใหญ่เบิ่งเงาหางนะครับ นี่ ทั้งซ้ายทั้งขวาแดงบ่มีด่างบ่มีปาน นี่นะครับ ตัวนี้งัวสาวหรืองัวท้องครับ น่าจะสาว
เป็นงัวสาวพร้อมผสมเลยครับ
เออ
พร้อมผสมแล้วครับ
น้องจักเดือนครับนี่
ตัวนี้อยู่ สิเข้า2 ปีแล้วครับ
จะเข้า2 ปีนะครับใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นครับ
ส้นสูงนี่เท่าไหร่ครับวัดไป
150 บวกบวก
150กว่านะครับ อันนี้เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะนี่
แม่นครับ
หูสั้นๆ
แดงบ่มีหม่องตีครับ
แดงบ่มีหม่องตี หนังหนาดีนะครับพี่น้องเอา
หางกะลามพี่น้อง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 37,500 บาทครับ
37,500
แม่นครับ
ตัวนี้สีแดงดีบักคักเลยล่ะเบื้องเล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะสีจริง ๆ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เด้อใส่150กว่าตัวใหญ่
แม่นครับ
นะครับ
แข้งขายาวครับ
แข้งขายาวๆเลยเป็นเครื่องบด
เบิ่งนะครับพี่น้องมันพร้อมที่ผสมแล้วนี่ครับ
เออนี่นะครับ
นี่มียางออกแล้วนะครับ
นะครับเนาะเลือกเอา
พร้อมผสมนะครับ
อ่ะนี่แหละตัวใหญ่ๆ อันนี้เบอร์9เนาะ
แม่นครับ ต่อไปเบอร์10เป็นหมวดแม่ท้องนะครับ เดี๋ยวใส่น้องแซกผ้าไปเบิ่งนะครับ
ครับผมต่อไปเป็นเบอร์10ที่เริ่มจากงัวท้องไปนะครับไปหาแม่ลูกพี่น้องครับ เริ่มจากเบอร์10ก็จะเป็นน้องแซกต่อนะครับเนาะ
แม่นครับพี่น้อง
ตัวนี้ท้องจักเดือนแล้วครับแซก
ท้องครับ4 เดือนครับผม
4 เดือนท้องก็พอได้ครับ
ไอ้พริกแดงครับ
ท้องพริกแดงนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
ไอ้ลูกที่สองในท้องครับ
ลูกสองในท้องส้นสูงกับ440 กว่า
ร้อยประมาณ140ครับ
นะครับเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้แซกเปิดไว้เท่าไหร่
ตัวนี้นะครับ เปิดไว้22,500ครับ
22,500พี่น้องครับตัวนี้อยู่ที่140บวกนะครับเนาะเป็นงัวบดซ้ำนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น
งัวกะสดสดดีอยู่นะครับ
สดไม่ดีครับ
ลูกกะลูกมันละตัวหนึ่งนะพี่น้องตัวนี้
ครับ
นี่นะครับเนาะ
ลูกสองค้าท้อง
ลูกสองในท้องนี่แหละครับ
แม่นครับ
นี่เบิ้งจะสัตว์ขาบ่ถกบ่ถอนหรอกครับอ่ะนี่เบิ้งเครื่องบดด้านขวานะครับเนาะนี่บ่มีปานนะครับพี่น้องเออนี่เบิ้งมุมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะถอยมาเบิ้งมุมไกลๆให้พี่น้องแพนขึ้นไปทางเก่านะครับเนาะนี่เมียตัว
ผู้ใดหางัวท้องนะครับ
ครับผม
เอาไปถ่ากินน่องครับ
ผู้ใดหางัวทองอยู่มาเอานะครับเนาะ
แม่นครับ
สีจริงสีสวยนะครับพี่น้องเด้อ
แม่น
เล็บไม่มีปัญหา
นมเพิ่นมีติ่งข้าวโพดนะครับ
นมนี่มีเม็ดข้าวโพดนิดเดียวนะครับก็บ่ถือว่าเป็นตำหนิดอกพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับ
นี่นะครับเลือกเอานะครับ ตัวต่อไปเบอร์ 11นี่
เบอร์11ครับน้องสร้าง
น้องสร้างตัวนี้ผู้ใดมักสีบักตาลนะครับพี่น้องเด้อ
สีบักตาลครับ
งัวออกแดงจนสีดำอ่ะตัวนี้
แม่นครับ
ใส่น่าจะเบียด150 ได้
เบียด 150ครับ147บวกครับ
เออนี่นะครับเนาะตีซะว่าใส่150กับบ่นั่นพี่น้องบ่น่าเกลียดเลยล่ะตัวนี้
แม่น
คันว่าดีๆ150
ครับ
เป็นบรามันนะครับท้องพอได้ครับ
ไอ้ท้องครับอเมริกาครับ
อเมริกา779นะครับ
แม่นครับ
ลูกใดครับ
ลูกที่สองในท้องครับ
อ่ะท้องจักเดือนละปะเนี่ย
ท้อง7 เดือนครับ
โอ้7 เดือนละพี่น้อง
แม่นครับ
เอาแซกเปิดมาครับจัดไป
เปิดนะครับตัวนี้นะครับ เปิดไว้39,000 บาทนะครับ
39 พี่น้อง
แม่นครับ
ตัวบักไงนะครับ ตัวจริงนะครับเนาะ
ใหญ่ครับใหญ่หนะ
ใหญ่นะครับเนาะยืนเทียงทีรีนะครับเนาะอ่ะเบิ่งทรงแล้วเป็นตะหูเป็นตะหูดีพี่น้อง
เชื่องครับ แม่นครับหูเชิงเชื่อง
เล็บสั้นๆเลยนะครับเด้อเบิ่งเอาซูมเอานะครับเนาะ
แข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขาใหญ่หางจนสีลากดินไหม
จูดินครับ
จนฮอดเล็บน้อยพี่น้องครับเบิ่งเอา
นม
ตัวนี้งามนะครับ
ครับ
ไผเน้นเรื่องสีแล้วก็เน้นเรื่องของงัวตัวใหญ่นะครับเนาะ ราคาบ่ถึง 40,000 นี่ 30,000 กว่าต่ออีกนะครับเนาะ นี่ถ่ายเต็มๆ หางยาวลามดี จริงๆ หลังเป๊ะๆ เด้อครับพี่น้อง บ่รู้พี่น้องจะเห็นบ่
เป๊ะใหญ่ครับ
มุมนี้อาจจะมุมย้อนแสงนิดหน่อย กะมันติใบค่อยไปแล้วนะครับ นี่ เอา อยากได้ก็มาเอามาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องครับ นี่เด็ด
บ่ใหญ่บ่ต้องเอาเงินครับ
บ่ใหญ่บ่ต้องเอา บ่จ่ายเงินบ่ต้องเอาก็ได้คันบ่ใหญ่คือในคลิป
แม่นครับ บ่ต้องเอางัวครับ แม่น
นะครับ คันบ่ตรงปกบ่ต้องเอาก็ได้ ต่อไปเบอร์ 12
เบอร์ 12 เขาโหมดเป็นแม่ลูกครับ
อ่ะ เป็นแม่ลูกเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
อ่ะ แม่ลูก อันนี้เบอร์ 12 ลูกโตแม่นะครับ
ลูกพี่น้อง ตัวเมียครับผม
แม่บดดีแล้วก็ลูกโตแม่ก็ค่อนข้างที่จะลึกดีอยู่นะครับ เป็นหูสัน ลูกพ่อใดจักเดือนแล้ว
ไอ้บ่มีประวัตินะครับ
อันนี้บ่ฮู้พ่อว่าลูกพ่อใดเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
นั่นจักเดือนแล้วครับแซกนี่
ไอ้ลูกได้ 4 เดือนกว่านะครับ
4 เดือนกว่า
แม่นครับ
ลูกก็สิสูง 125 ไปเลยดิพี่น้องตัวนี้ 120 กว่า
120 ได้อยู่
ตีซะ 120 ต่ำๆ ให้ แม่ก็ร้อย
ถ้าให้แม่เพิ่นก็ 145 บวกครับ
เออ
แม่นครับ
แม่ทับไปนี่
แม่ท้องว่างครับ
คู่นี้เท่าไหร่แซก
คู่นี้เปิดไว้ 26,000 บาทครับ
26,000 พี่น้อง งบก็ แม่นครับ บักใหญ่เอา 26,000 เนี่ยลูกตัวเมียเด้พี่น้องครับ
ลูกตัวเมียครับ
ตอนนี้นี่หายหงตอนนี้บ่มีเนาะแซกเนาะ
บ่มีครับ
ตอนนี้ไม่มีนะครับเนาะ
นี่เบิ่ง บดจัดๆ เลยนะครับ เทียบกัน ตัวนี้นะครับ
เป็นงัวบดจัดเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
สิพาเบิ่งทางนี้พี่น้อง นี่ สีขาวนี่ก็บ่มีปาดบ่มีด่างหรอกครับพี่น้องครับ แม่โครงสร้างใหญ่บักคักเนาะ
แม่นครับ
ตีซะบาทต่ำๆ นี่ 145 เด้อครับแม่นี่ ใหญ่นะครับ ตอนนี้ไม่มีลิฟต์บ่มีปัญหา เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งทางนี้อีกนะครับเนาะ เออ นี่เด้อ อ่ะ นี่นะครับ แม่ลูกนี่มีแต่เทพๆ เด้อครับ ผู้ใดถ้าเบิ่งกัน บีฟมาสเตอร์กับแบงกัดจังเบิ่งกัน
แม่นครับ
26,000 มี 500 บ่ก่อน
บ่มีครับ
บ่มีซ้ำพี่น้อง
แม่นครับ
26,000 ซื่อๆ เนาะ
26,000 ครับ
เออ แม่นเปิดไป 29,000 หม่องเอา 26,000 ก็ได้อีกนี่ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งคู่ต่อไป
แม่ลูก ลูกหัวโล้น แม่ลูกหัวโล้นนะครับ นี่
โอ้ นี่พี่น้องครับ ลูกบักงาม
ลูกสาว แม่นี่ออก เพิ่นนะครับ
ออกสีนั่นแดงจนสีดำแหม
แดงจน
เป็นโล้นธรรมชาติ แต่ว่าลูกนี่แดงปอดเลยเด้อพี่น้อง
แดงบ่มีหม่องด่างครับ ลูก
แดงบ่มีหม่องด่าง เอา
แม่นครับ
ตัวนี้เนี่ยเบิ่งลูกก่อนก็ได้พี่น้อง มันยืนเอียงกัน เอาลูกจักเดือนลูกพ่อใดครับแซก
ไอ้ลูกได้ 2 เดือนนะครับ
ของ
ไอ้ลูกสาวพริกแดงนะครับ
ลูกพริกแดง 2 เดือนนะครับเนาะ
แม่นครับ
งามๆ เลยล่ะ ขนาดจะโล้นธรรมชาติคือแม่พี่น้อง
แม่นครับ
ลูก อ่ะ นี่
ไอ้เป็นงัวลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรก แผ่นหลังยางแตก เอา แม่นครับ หางใหญ่ๆ แม่นี่สูงเท่าไหร่
แม่ก็สิ 135 บวกครับ
135 บวกว่าซั่นพี่น้องครับ
แม่นครับ ตีต่ำๆ มาให้พี่น้องนะครับ
อันนี้น่าจะ 140 บวกได้ 140 เบียดๆ ได้เดี๋ยวพี่น้อง
เบียดอยู่นะครับ นี่ แต่ว่าตีต่ำมาให้รถครับ
มาเบิ่งว่าคู่นี้นี่ เปิดที่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้นะครับ เปิดไว้ 33,000 บาทครับ
ฮะ 33,000
แม่นครับ
33,000 นี่นะครับเด้อ หน้าตาแม่เพิ่น นี่เบิ่งสีชัดๆ สีแม่เป็นแบบนี้นะครับเด้อ แดงจนสีดำนะครับ 33,000 ผู้ใดบ่เอาก็เสียดายสนะ หาบ่ได้อีกหรอกครับผม
แม่หัวโล้นธรรมชาติครับ
แม่หัวโล้นธรรมชาติ
แม่นครับ ลูกก็น่าจะโล้นอยู่ดอกครับ ลูกเพิ่น
นี่นะครับ แม่ท้องว่างเนาะ
ครับ
แม่ท้องว่าง
เป็นแม่ท้องว่างครับ
นี่ เบิ่งชัดๆ ไปทีละคู่ครับพี่น้อง เบิ่งให้แบบจุใจไปเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งคู่ต่อไป แม่เท่าโบดลูกหมู
แม่นครับเป็นงัวลูกหมูครับ
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่แล้วนะครับ
เบิ่งแล้วก็เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
เป็นงัวลูกแรกคือกันครับ
เออนี่เด้อเดี๋ยวเอาแม่ดำออกก็ได้มันจังสิบ่เคียงกันเดี๋ยวให้เพิ่นเอาแม่ดำออกกันเด้อพี่น้องครับ เออนี่เด้อต่อไปนี่เป็นงัวดูกหมูนะครับเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาแม่ดำออกกันพี่น้อง สิพาเบิ่งนี่เหรอนี่ผู้ใดถ่ายที่เด็ดคู่นี้เด็ดเด้อครับพี่น้อง
เด็ดครับ
ต่อไปสิพาเบิ่งงัวดูกหมูแม่โบดลูกแดง
แม่นครับ
ลูกโตใหญ่ลูกพอไดครับ
ไอ้ลูกสาวพริกแดงคือกันครับ
ลูกพริกแดงจักเดือนละครับ
ลูกได้4 เดือนกว่านะครับ
ลูก4 เดือนกว่าตัวงามๆเด้อพี่น้อง
แม่นครับ แม่เพิ่นผสมแล้วนะครับ
โอ้แม่ทับแล้ว
แม่ไอ้ผสมแจ็คพอตไว้นะครับ
แจ็คพอต100 ล้าน
แม่นครับ
แม่ไส้นี่ก็เกือบ140อ่ะพี่น้อง
ครับก็ตีต่ำให้คือเก่าครับ135บวกครับ
จริงๆมันใหญ่ก็135ได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นตีต่ำให้ซื่อๆเอาคู่นี่2รุ่น3เปิดไปแซก
แม่นครับ เปิดไว้36,000 บาทครับ
ตัวนี้36เด้อครับพี่น้องครับเอาเบิ่งเอานะครับเนาะนี่หนาๆเลยนะครับ
แม่นครับ
แม่ตัวนี้ก็น้ำนมน่าจะดีเลยแหละพี่น้องครับ
นมดีครับ
ใหญ่นะครับเนาะเออนี่เป็นโบดนี่เอาโบดเต็มๆ
สายเท้าโบดครับแต่ว่าให้ลูกแดงจึงครึ่งครับ
นี่ ผมนี่ด้านขวาของน้องเขาเด้อครับ เด้อพี่น้องอ่ะนี่นะครับแต่พี่น้องเห็นเล็บไปผมก็จะให้พี่น้องเห็นชัดเออนี่เล็บบ่มีปัญหานะครับ นี่แผ่นหลังเอาดูชัดๆไปเลยนะครับ พี่น้องอ่ะนี่หน้าตาเอาไปลูกมันหน้าที่ระยับออกบัดนี้แต่มันสู้สิพาเบิ่งหนังคอเบิ่งหน้าแม่เบิ่งจะชัดเบิ่งแผ่นหลังเอา36เบาก็สิว่าจังได๋ล่ะ
สวยๆครับ
นี่ตัวใหญ่ๆตันๆ
ผู้ใดหาไปเลี้ยงแม่นครับงัวดุหมูนะครับ
นะครับเนาะ นี่ต่อไปสิพาเบิ่งไฮไลท์งัวกัดแล้วก็เป็นลูกบีฟมาสเตอร์เด้อครับเด้อโอเคอ่ะ
แม่นครับ คนถามมาหาหลายครับ
ล้วนธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกย่างเด็ด
แม่นครับ
อันนี้ลูกของพ่อใดครับ
ไอ้ลูกสาวของไอ้บิ๊กบาวนะครับ
บิ๊กบาวนะครับ
แม่นครับ
เป็นบีฟมาสเตอร์เกิดจากแม่เป็นกัดตัวใหญ่ๆนี่แหละแม่สูงร้อยเท่าใด
แม่นครับ 145บวกครับ
145บวกตัวใหญ่เด้อครับตัวยาวพร้อมงัวกัดนะครับ
แม่นครับ ใหญ่ยาวครับตัวนี้นะครับ
แม่ทับไป
ไอ้แม่ผสมจิมมี่ไปแล้วนะครับ
แม่ใส่จิมมี่โป่งเดียวเลยครับพี่น้องครับลูกไหนครับลูกแรกบ่นี่
แม่นครับ ไอ้ลูกตัวที่สองครับ
ตัวเนี้ย
แม่นครับ
ลูกตัวสองนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ใส่ไงเด้อครับ คู่นี้แซกเปิดเท่าใด
คู่นี้นะครับ เปิดไว้ที่37,000 บาทครับ
อ่ะ37,000เกินคุ้มครับพี่น้องผู้ใดหาสายบีบสายกัดอยู่นะครับเนาะ
แม่นครับ พี่น้องถามมาหลายครับก็เลยหาให้พี่ให้น้องครับ
มาเบิ่งตัวจริงเอา37นี่นะครับเนาะ
ลูกนี่แดงจึ้งครึ่งครับ
ลูกนี่แดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องนี่เบิ่งนะครับอ่ะใครหาแบบนี้อยู่นะครับเงาหางง่ายๆนี่แหละลูกก็120เลยได้ยังต่ำพี่น้อง120
แม่นครับ
นี่อ่ะเบิ่งมุมไกลๆไปนี่เออนี่แหละแม่ใส่เกือบ150พุ่นที่ตัวนี้นะอ่ะมาเอาผู้ใดหาอยู่ตำนี้ไม่มีนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะตัวต่อไปครับ
ต่อไปนะครับ แม่ลูกนะครับ
เบอร์ที่เท่าไหร่นี่
เบอร์ที่16ครับ
16นะครับแม่ลูกตัวแม่ลูกกับไส้130แล้วล่ะพี่น้องตัวนี้ลูกตัวใหญ่ลึกอ่ะเป็นแม่โบดใหญ่ๆอ่ะตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
แม่นครับ ครับ ไอ้ลูกเพิ่นบ่มีประวัตินะครับ
บ่ฮู้แต่ว่าน่าจะลูกหลอดเลยพี่น้องตัวนี้ใหญ่หนาดีจักเดือนแล้ว
แม่นครับ ไอ้ลูกได้ไอ้ 6 เดือนนะครับ
ประมาณ 6 เดือน แม่ท้องไปครับ
ไอ้แม่ผสมไอ้ช็อกโกแลตไว้เข้ารอบสองนะครับ
แม่สูง
สูงก็ 145 บวกครับ
45 บวกเลยครับพี่น้องอ่ะ
แม่นครับ
ถือว่าซื้อสองรุ่นสาม เอาเบิ้งทรงหน้าใส่กัน ลูกหันหน้ามาทางนี้แล้วลูกเร็ว เดี๋ยวนี่นะครับเด้อ แม่บดๆ นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งหน้าชัดๆ เออ นี่นะครับ อ่ะ คู่นี่สองรุ่นสาม แซกเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ 37,000 บาทครับ
37,000 เอาเบิ้งลูกเอาพี่น้องครับ แม่นครับ เอาเบิ้งมุมนี่ ลูกนี่บักใหญ่เด้อครับเด้อ 37,000
แม่น
เอา คุ้มบ่คุ้มให้พี่น้องเป็นผู้ตัดสินใจพิจารณาเอาแต่ผู้ทายอยู่นี่ว่าพ่อเอาสู่เบอร์แล้วนะครับเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วถ้าว่ามักโตได้สั่นล่ะพี่น้อง
เอามาฝากพี่ฝากน้องครับ
มาฝากเลยนะครับ
แม่นครับ
งัวงามนี่ครับพี่น้องครับ ชุดนี้ก็มีแต่งามคือกัน
บ่อยากให้ลูกกินนมปานใดหรอกครับ
เออ มันลูกใหญ่แล้ว แล้วก็แม่นครับ แม่ทับแล้วนะครับ เดี๋ยวสิ คู่ต่อไปเดี๋ยวให้แซกไล่ลูกขึ้นเนาะ
นี่ ลูกหัวโล้น
ลูกหัวโล้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งชุดนี้ไว้ ลุกขึ้น ลุก ลุกขึ้น เออ พี่น้องครับ ต่อไปก็สิมาเบิ่งเบอร์ 17 นะครับ เมื่อกี้ที่ตัดคลิปไปก็ขออนุญาตหยับงอออกนะครับ จะได้มีมุมถ่าย เอา คู่นี้ก็ลูกงามคือกัน ลูกจักเดือนแล้วครับแซก
ไอ้ลูก 4 เดือนครับ
ลูก 4 เดือนนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ลูกพ่อใด
ไอ้ลูก KF31 ครับ
ลูก KF31 นะครับเนาะ แม่นครับ 4 เดือนงามนะครับหนา
แม่เพิ่นผสมพริกแดงไว้แล้วนะครับ
เป็นงัวหัวโล้นแม่ทับพริกแดงให้แล้ว
แม่นครับ
แม่ก็สูง 140 บวกนะครับเด้อพี่น้อง
ก็ตีต่ำคือเก่าเหรอครับพี่น้อง 135 บวกครับ
ตี 135 บวก เจ้าของเพิ่นตีให้นะครับ
แม่นครับ
เออ นี่เนาะ หูสั้นๆ นะครับ นี่ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอา โอ้ ลูกนี่เงาหางบักใหญ่พี่น้องครับ สองรุ่นสามบ่แซกตัวนี้
แม่นครับ
เออ สองรุ่นสามลูก
เป็นงัวลูกแรกครับ
งัวลูกแรกนะครับเนาะ
แม่นครับ
คู่นี้แซกเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ที่ 39,000 บาทครับ
อ่ะ คู่นี้ 39,000 เด้อพี่น้องครับ งัวลูกแรกเบอร์ 17 นะครับเนาะ
แม่นครับ
เบอร์ 17 นี่ หรือเบอร์ 16 ผู้ใดเห็นมุมนี้ท่านชายก็เบิ่งเอานะครับ ตัวใหญ่อยู่ อ่ะ 39,000 นะครับพี่น้องครับ อ่ะ มาเลือกมาชมเอาเด้อ ต่อไปนี่ถือว่ามีเฟรมใหญ่
เฟรมใหญ่ครับ
ใหญ่แดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เออ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งว่ากัน เออ โอเค อ่ะ เฟรมใหญ่ๆ อ่ะ เอาลูกมาครับอันนี้ นี่ เออ ให้เป็นไรลูกมา อันนี้ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ ลูกบักอย่างงามเลย เดี๋ยวหลอดมันหลอดมา เออ นี่นะครับ นี่แม่บักใหญ่เลยพี่น้องครับ อ่ะ งอใส่นิดนึงครับ เออ ยืนแบบนี้มามุมนี่แหละ โอเค อ่ะ คู่นี้ลูกเทพๆ ลูกตัวแม่งามงามครับผม ลูกจักเดือนลูก
ไอ้ลูกได้เดือนกว่าครับ
เดือนกว่า
ลูกสาวของฮุตตันนะครับ
ลูกฮุสตันนะครับ
แม่นครับ
แม่สูงเท่าไหร่นี่
แม่ก็สูงเบียด 150 ครับ
เบียด 150 ลูกงามงามเลยพี่น้องครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นบราหมันนะครับ หูสั้นตัวนี้
หูสั้น
นะครับเนาะ นี่เบิ่งด้านขวานะครับ
แม่นครับ
เออ นี่ โบดนะครับพี่น้อง น้ำนมดีเลยล่ะ ตัวนี้คู่นี้ แต่เดี๋ยวหาจังหวะกันพี่น้อง ให้มันคู่กันก่อน เออ เอาแม่ไว้ซ้ายไปครับ ให้มันชิง แดดจะเห็นชัดๆ เออ หันมาอีก หันหน้ามาอีก ลูกกะลี่
ลูกลี่ดี
คู่นี้ลูกงามนะครับพี่น้อง เท่าใดครับคู่นี้
คู่นี้นะครับ เปิดไว้ 47,000 บาทครับ
47,000 คมใหญ่เด้อพี่น้องครับ ลูกงามพร้อมนะครับเนาะ
แดงบ่มีหม่องด่างครับ
แดงบ่มีหม่องด่างนะครับเนาะ
แม่นครับเป็นงัวลูกแรกนะครับ
เออ เอาแม่ออกไปพุ้นเลยครับ เดี๋ยวออกจากมุมอับก่อน ผมบ่มีหม่องถ่ายปานใด เออ เอาเดินออกไปเลยกว้างๆเลย แม่เพิ่นนี่ แม่ใหญ่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูก บ่แม่นหยังเด้นี่ นี่ลูกฮุตตัน 47,000 คู่นี้เด้อครับ งามๆนี่แหละครับผม นี่ ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับเนาะ นี่ เออ จอดแบบนี้แม่ นี่ คู่นี้งามเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะหางใหญ่ๆลูกนี่
แม่นครับ
อย่างเด็ด นี่ เออ นี่เบิ่งลูก เอา นี่ราคานี่หาใส่ได้นะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งชุดต่อไปครับพี่น้องบัดนี้
ชุดต่อไปนะครับ
เออ
ชุดเด็กๆนะครับ หามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ครับผม
ถามหาเขามาหลายนะครับ
เออ อยากได้ตัวใดก็มาเอานะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่นะครับ ต่อไปสิพาเบิ่งชุดนี้ที่เด็ดเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวห้าโต เป็นตัวแม่สี่โตนะครับเนาะ
แม่นครับ
เลี้ยงกันอยู่นี่แหละครับผม
ตัวผู้ตัวหนึ่งครับ
เอาเป็นเบอร์ปิดท้ายมั้นี่
แม่นครับ ปิดท้ายครับ
ปิดท้ายตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวไอ้งัวอายุจักเดือนถึงจักเดือนครับ
กะ 3 เดือนกว่าจนฮอด
5 เดือน
5 เดือนครับ
3 ถึง 5 เดือนนี่แหละพี่น้องครับ นี่เด้อ นี่ห้องแอกอยู่ เอาเบิ่งแผ่นหลัง สี่ตัวทางนี้จะเป็นตัวแม่เหมือนเด้อครับเด้อ นี่แหละ สีแดงๆ แล้วแม่ไอ้นวลๆๆๆนะครับ นี่เบิ่งท้าย
ตัวผู้นวลครับ
โอ้ ตัวผู้นวลตินี่
แม่นครับ
โอ้ ตัวนวลๆนี่ตัวผู้นะครับเด้อ
ครับ
นอกนั้นตัวแดงนี่สี่ตัวเหมือนนะครับเนาะ นี่เบิ่งเอาหาง เบิ่งท้ายใส่กันเอานะครับ เออ นี่เด้อ ผู้ใดเป็นศูนย์เด็กๆก็อยากเอาไปก็เอาชุดนี้ไปได้พี่น้อง เออ
เอาไปท้อมเอาครับ
เออ เอาไปทอมเอานะครับ
แม่นครับ
นี่ บ่มีตำหนิจักตัวเด้อพี่น้องครับงามชุดนี้
บ่มีครับ แม่นครับ
นี่ให้เบิ่งก่อนนะครับ
กินหญ้ากินเฟียงได้แล้วนะครับ
ครับผม มันกินเนื้อย่างดีบ่แซก มันเอากินเนื้อย่างดีบ่นี่ เอาชุดนี้ห้าตัวเด้อครับเด้อพี่น้อง ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้นะครับ 39,000 บาทครับ
39,000 ส้นสูงแต่ละตัวนี่ก็สิประมาณ 100 เซนบวกไปหา 115 พี่น้อง
แม่นครับ
โดยประมาณนะครับเด้อ ถ่ายรวมๆไปนะครับเนาะ นี่แหละ 39,000 พี่น้องครับชุดนี้
แม่นครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ่ง
บางตัวก็หัวโล้นเด้อครับ
แม่นครับ นี่นะครับเนาะ บางตัวก็หัวโล้น แต่ว่าเลี้ยวไปนี่ก็หัวโล้นทุกตัวพี่น้อง <laughs> ตัวนู้นนี่ ตัวนู้นนี่กำลังตุปูนิดเดียวตัวถึก
ครับ
น้องดอนหัวโล้นหมด เดี๋ยว Boonchoo ขออนุญาตย่างอ้อมไปเบิ่งทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว นี่แหละ ผู้ใดมักชุดแบบนี้นะครับเด้อ ชุดตั้งฟาร์ม เบิ่งใส่กัน นี่พี่น้องจับภาพใส่กันเอานะครับเนาะ นี่แหละ 39,000 พี่น้อง เลือกเอา ก็มีให้แค่นี้บ่แซก
แม่นครับ
ครับผม
มีมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้แหละครับ
น่าซื้อสุดโตเด้อครับผม
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ Boonchoo Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
แม่นครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ